โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันที่เซิร์ฟของเราเนี่ย มีตัวละครใหม่เข้ามาก็คือ Gogeta สี่ แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครตัวใหม่เลยนี่ มันมาแล้ว <laughs> มันมาแล้วแล้วแม่งแบบ แม่งล่อตาล่อใจมากเพราะอะไรเพราะว่ามีโกฮัง Ultimate อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ลดราคาเพชรในการเปิดด้วย โอ้โหคือแบบดีดีมากนะครับ คือโกจิต้าสี่จะไม่อยู่ในตู้ หก ปีนะครับนะดังนั้นคือถ้าเราแบบเปิดไม่ได้จากตู้นี้ก็รอไปอีกยาวๆกว่าจะได้มากลับมาให้เราได้เปิดกัน ดังนั้นนะครับ ตอนนี้คือเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เราจะทำการเปิดกาชาโกจิต้าตามล่าหามันนั่นเองนะซึ่งผมมีงบเปิดได้ประมาณ สาม รอบนะครับ สามสิบ ตัว เพราะว่าครั้งแรกมันลดราคาได้ไงถือว่าโชคดีนะครั้งแรกคือลดราคาเพชรนะครับจาก ห้าสิบ เหลือ ยี่สิบห้า แล้วก็เปิดได้ สิบ ตัวเลย ถือว่าถูกมากๆตรงนี้โคตรดีบอกเลยนะก็นะครับหน้าตู้เนี่ยมันจะแตกต่างจากของเซิร์ฟ Japan นะครับเพราะมีโกฮัง Ultimate มาอยู่ด้วยโคตรดีนะเซิร์ฟเจเซิร์ฟ Japan จะรู้สึกจะเป็นของเคซ่ามั้งตรงนี้ใช่ไหมหรือว่าผมจำหรือว่าผมหรือว่าผมจำผิดปะ คือโกฮังมันกลับมาเร็วกว่าเซิร์ฟ Japan อ่ะเออถือว่าดีมากตรงนี้อยากได้มากๆเลยเออ อยากได้ลองมาจากโกจิต้าสี่เลยโกฮังเนี่ยโคตรดีโคตรเก่ง ฮังเทนนี่ก็อยากได้นะครับไอดีผมยังไม่ได้ปลดเส้นทางเพิ่มเลยนะครับฮังเทนโกฮังติเมตพิกโลนี่ เอ่ออย่าดีกว่านะ <laughs> โกสีฟอร์เวอร์นี่ผมอยากได้ผมชอบเป็นคนที่ชอบร่างสีมาก ถ้าได้มาผมถือว่าผมคุ้มกว่าได้พิกโลมาอันเนี้ยนะผมผมอยากได้ร่างสีมากเลยนะจะเป็นโกจิต้าสี่ตัวเก่าโกสีฟอร์เวอร์ตัวเก่าก็แล้วแต่อันนี้ผมก็เอาอันนี้ผมก็เอานะเอออันนี้ผมก็เอานะฮะอันนี้ก็เอานะครับคือผมไม่ได้อยากได้พิกโลสุดในตู้นี้แหละจริงๆนะตัวอื่นตัวเก่าอ่ะยังอยากได้มากกว่ามันอีกตรงนี้โอเมก้าเชลลอนนี่ก็อยากได้อยู่นะครับปลดทางเพิ่มนะครับอันนี้ก็อยากได้ปลดทางเพิ่มอันนี้ก็อยากได้ปลดทางเพิ่มอันนี้ก็ปล่อยไปนะครับนะอันนี้ก็อยากได้มากๆอันนี้ก็อยากได้มากอันนี้ก็อยากได้ไหมอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่อันนี้อยากได้โคตรๆเลย <laughs> นะโกจิต้าสี่ โอเคแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอลีลาก่อนแล้วกันนะเราไปอัปเดตข่าวสารก่อนแล้วกันก็จะเป็นการเปิดกาชานะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปอัปเดตไปตอนเช้านะพอดีเพิ่งตื่นมาตอนนี้เลยก็มาอัปเดตกิจกรรมด้วยละกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้างของกิจกรรมครั้งนี้นะครับค่อยเปิดกาชากันนะฮะก็เป็นกิจกรรมของ To the Galaxy นะครับดกคังแคมเปญนะครับตรงนี้อ่าก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับพวกภาค จี ที เป็นกิจกรรมเล็กน้อยไม่ใช่กิจกรรมใหญ่นะเป็นธีมของ จี ที อะไรตรงนี้นะฮะอืม นะมี login bonus นะครับ login bonus Special Mission นะครับแล้วก็ rate ในการฝึกได้โอกาสในการฝึกได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เพชรลดราคาผมก็เพิ่งเติมมาแพ็คสองร้อยบาทไอ้เหี้ย <laughs> นะแล้วก็กาชาใหม่นะครับนะมีแบบทั้งตั๋วแล้วก็ทั้งเปิดกาชาแบบใช้เพชรตรงนี้นะครับ ตั๋วต้องเติมต้องเติมเปิดเอาถ้าเป็นตั๋วนะครับ แล้วก็เป็นกาชาของแคท ใจแอนไม่ใช่ใจแอนเกตเอฟพาวเวอร์นะครับ พลังลิงยักษ์นะครับ แคทใหม่ มันก็ไม่ใหม่หรอก มีมานานมีมานานตั้งแต่ของภาคฮีโร่เข้ามาของเซิร์ฟแล้วแหละนะ ก็มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับนะ กาชาปู่นะครับนะ แล้วก็แพ็คตั๋วเติมมาแหละนะอืมแล้วก็อีเวนต์ของโกเจต้าแบบอันใหม่เข้ามาแล้วตัวใหม่ตัวใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นอีเวนต์ story event ของตัวฟรีเบจิต้า จี ที เป็นร่างลิงยักษ์นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปโชว์กันตรงนี้นะ เป็นเอ่อเบจิต้าตัวฟรีของภาค จี ที เป็นลิงยักษ์นะฮะ แล้วก็เป็นด่านอีเวนต์เก่าของภาค จี ที นะครับ เป็น Shadow Dragon Saga ที่เพิ่มด่านมาหนึ่งด่าน เป็นด่านในการเก็บ skill orb ให้กับแคทของแคท Shadow Dragon นะครับอืมนั่นแหละ ก็เป็นด่านใหม่เพิ่มมานิดนึงนะฮะ เป็นด่านที่ สิบสาม ของด่านนี้นั่นเองของอีเวนต์นี้แหละตรงนี้นะครับ ก็มาวันนี้แหละนะ ตอนช่วงบ่ายมาแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นะ มาพร้อมกับ สอง ด่านเบจิต้าแหละมาพร้อมกันนะ เออ แล้วก็ของ วี ดี ยู ซี นะครับ Ultimate Cat วี ดี ยู ซี ก็มาใหม่เรียบร้อยนะครับ ครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้วนะฮะ แล้วก็เป็นพวกอีเวนต์ จี ที เก่าๆ ก็กลับมาให้เราทำการเก็บของอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เป็น อี ซี เอ ของ Vegeta Junior กับ Omega Shenron นะครับ Omega หรือซินวะ คืออันเนี้ยกลับมาแบบในรอบหลาย ในรอบ โอ้โห ในรอบ สอง ปีป่ะวะ เพราะว่าอันนี้มันมาล่าสุดตอน สี่ ปีใช่ไหมเออ แล้วแม่งเพิ่งกลับมา โคตรนานกว่าจะมา ซึ่งผมอะค้างไว้เว้ย เออ ผมจำได้ผมฟาร์ม ผมฟาร์มช้า ผมค้างไว้ นี่แหละคือสิ่งที่ดีมาก เพราะมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะฮะเกมนะ ใครที่ไม่ทันตอนช่วง สี่ ปีก็สามารถเล่น เล่นด่านนี้ได้นะครับ รู้สึกจะไปได้เป็นจะได้เป็นพวกลูกแก้วออฟนะ แล้วก็พวกเหรียญในการ อี ซี เอ Goku จี ที ตัวแจกฟรี สี่ ปีนะครับนะ ซึ่งตัวละครของ Goku จี ที บอลเกงกิ สี่ ปีนี้คือถ้าใครไม่ได้เข้าตอน สี่ ปีก็ไม่ได้นะครับ อืม นั่นแหละนะ แล้วก็เป็นอันนี้ ตอนนี้เป็นกาชาของ Category Summon ของ Time Traveler นะครับนะ จะเป็นตัวละครอย่างเดมิกรากับโทวะ แล้วก็มิล่านะฮะที่ได้เปลี่ยนร่างไปแล้วมันเก่งมากๆนะ คือตัวเนี้ยไอสองตัวเนี้ยไอโทวะกับมิล่านี่คือหายไปนานมากนะครับ แล้วก็กลับมาก็ได้เปลี่ยนร่างแล้วแม่งเก่งมากเลยนะฮะนะทั้งนี้ก็ปล่อยไป <laughs> ผมไม่สนเท่าไหร่ ก็เป็นกาชาแคทเหมือนกัน เป็นกาชาแคทรีเวนต์นะครับ แคทล้างแค้นนะครับ มาวันที่ เก้า นะฮะ แล้วก็นี่ อี ซี เอ บาดักหน้ากากนะครับ มาวันที่ เก้า เหมือนกัน ก็รอกันได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นด่านใหม่ของ Infinite Dragon Ball History นะครับ มาวันที่ เก้า มั้งตรงนี้ อือฮึก็รอต่อไป แล้วก็เป็นพวกอีเวนต์ของบาดักหน้ากากบาดักสามวันที่ เก้า Story Event ของภาคฟิวเจอร์มาวันที่ เก้า นี่ก็ เก้า เก้า หมดเลยนะครับ วันที่ เก้า หมดเลย อี ซี เอ Area ทั้ง l i b i a n e นะครับนะด่าน Story Event ของ l i b i a n e ก็กลับมานะครับอืมประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่เน้นธีม จี ที แล้วก็ไม่ได้เน้นกิจกรรมอะไรใหญ่โตมากมายเท่าไหร่นะครับนะงั้นก็โอเค มาพร่ำมาเยอะเกินไปแล้ว ถึงเวลาแหละที่เราจะทำการเปิดกาชากัน บอกเลยว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงเลยนะ <laughs> เฮ้ยนะอยากได้มากเอาแบบเหมือนจะเรียนได้ไหมเหมือนกาชาแอลจะเรียนได้แบบเปิดทีเดียวได้เลยอย่างเงี้ยจะได้เก็บเพชรได้เปิดตู้อื่นดีๆต่อ นะโกจิต้าของเรานะครับนี่โคตรหล่อเท่สีม่วงด้วยหนึ่งสองสามมา เอาละไม่ต้องพูดมากครับไปเลยมันตีแรก เฮ้ยชุบ โกจิต้าสีต้องมาแหละนะ ไม่ได้ขอเป็นโกฮังเขียวอัลติเมทก็ได้นะเออ <laughs> มา เอ้ยบินอย่างนี้ไม่ได้สิเพื่อน เป็นพลังขึ้นเต่าธรรมดาด้วยอ่ะไม่ใช่โอเรดะเลยนะโอ้โห อย่างนี้ก็ดูทรงค่อนข้างจะเกลือนะ ไปแนวทางทางเกลือซะมากกว่าโอ้โหแล้วซูเปอร์ไซย่าหนึ่งขั้นแรกเหรอ แล้วไม่กระจกแตกอะไรเลยโอ้โห นี่เปิดแบบ multi อะเนี่ยโอ้โห อย่าบอกให้ลดราคาเพชรนี่คือลดราคาอย่างเดียวแต่ว่าความเกลือแม่งแม่งเพิ่มขึ้นปะเนี่ย อะไรกันนี่แค่ multi แรกก็เอาแล้วนะ โอเคครับไม่เป็นไรครับเราทำใจได้อยู่นะฮะ นี่แค่ multi แรกเท่านั้น เหลือแค่สอง multi <laughs> ไอ้แค่สอง multi เองอะ multi แรกก็เอาเลยนะฮะ โอ้โหทั้งเขียว เป็น multi ที่เกลือได้ดีนี่ฮะโอเค ดีมากเยี่ยม <laughs> เยี่ยมเลย โอ้โหมันลดราคาเพชรอย่างนี้เหรอ เฮ้ยมันลดราคาเพชร เรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อเหมือน อ๋อเหมือนกาชาของบิวใช่ไหมที่แบบว่า step ของที่เท่าไหร่นะผมขอเช็คก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่ามันจะมีการการันตีหน้าตู้ด้วยใช่ปะถ้าเราเปิดครบสามรอบหรือสี่รอบสักอย่างหนึ่งอะ รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ได้การันตีตัวละครหน้าตู้นะเหมือนจะลดแค่เพชรอย่างเดียวนะครับลดถึง step ที่สามนะครั้งแรกยี่สิบห้าเม็ดครั้งสอง สามสิบครั้งสาม สี่สิบห้าเม็ดแต่ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่การันตีตัวละครหน้าตู้เหมือนของกาชาบิวปะ ต้องลองเปิดดูก่อนนะเออมาครับทำพิธีกรรมครับหมุนหมุนหมุนมา เบจิต้าสี่ โกคูสี่ฟิวชั่นกลายเป็นโกจิต้าสี่โอเค มาได้เวลาครับรอบสอง สามสิบเม็ด ไป กดเข้าไป เอาละ ขอหน้าตู้อะไรมาก็ได้เหอะให้มันรู้ว่าเราให้มันรู้ว่ากูได้หน้าตู้บ้างก็ดีนะ ท่านวิสมาเฮ้ยสิบเจ็ดสิบแปดเหรอ เอ๊ะ โอวาริดะมาแล้วไงล่ะ โอวาริดะมาแล้ว แล้วท่านวิสมามันยังไงเนี่ย มันจะย้อนเวลาให้เราไหมหรือไม่ หนึ่งรอบนะฮะอือฮึ สองรอบแล้วมันยังไงมันก็คือโดคังเฟสเหมือนกันนั่นแหละนะ ซูเปอร์แทสไอสัตว์เออกูเพิ่งเพิ่งได้จากกาชาหกปีเจแปนมึงมา มึงมาหลอกหลอนกูในเซิร์ฟ จี บี เหรอวะเนี่ยโอเคไม่ใช่ตัวนี้นะครับมีตัวอื่นอยู่ในตู้ในการเปิดครั้งนี้ที่เป็นตัวคังเฟสอยู่ในนี้มันแอบแฝงตัวอยู่ซึ่ง มันคือตัวอะไรกัน สอง โอ้โหฮังเทน แอล อาร์ โอเค ถือว่าดี เยี่ยม ถือว่าเยี่ยมนะครับ ได้ปลดเส้นทางถือว่าดีแล้วอันเนี้ย เพราะว่า ไอ ดี ผมนี่คือยังไม่ได้ปลดสักทางเลย ได้มาก็ดีแล้วนะ โอเค เป็นทางเทนเนาะ ตรงนี้ พิกโลมาอีก โอ้ สองทาง ถือว่าเจ๋งเลยแหละมันตีเนี่ยนะ แต่ให้ดีก็คืออยากได้เป็นตัวละครตัวอื่นมากกว่าที่ไม่ใช่พิกโลนะ แต่ถือว่าดีแล้ว บ่นไม่ได้ นี่แหละกาชาเนี่ยดีแล้ว รอบนี้คือเปิดได้ดีมาก โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง มีต่อไหม มีต่อนี่คือแม่งก๊อตเลยนะ หมดแล้วเนาะ เฮ้ย จิ๊บฮือ โอเค ภาค จี ที ว่ะ เป็นครู เป็นโกคูไซยะสาม จี ที นะฮะ โอเคครับ รอบนี้ได้ทางเฟสสามตัว เอ้ย สองตัวสิ ทางเทนกับพิกโลนะครับ ก็ถือเป็นมันติที่ดีใช้ได้นะครับ มา คราวนี้ก็เหลือ รอบสุดท้ายแล้วนะครับนะ เอ๋ ที่สามนะครับ สี่สิบห้า เม็ด แล้วก็ได้อะไรเนี่ย อะไรมีสองตัวการันตีที่จะเป็น เอ เอส อาร์ การันตี เอ เอส อาร์ สองตัวหรือว่าอะไรไงวะเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ นะ งั้นก็พร้อมแล้วนะครับ ไม่ต้องอะไรมากแล้ว ไปตามโชคชะตาแล้วกันตรงนี้ มาเหอะพี่ โกจิต้าสี่ต้องมา ชึบ มาครับ มันสุดท้ายแล้วนะ มันติดสุดท้ายแล้วตรงนี้ มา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  ท่านวิทย์อีกแล้วอ่ะ ท่านวิทย์มาอีกแล้วอ่ะ โอเค โอเคครับ สีลุ้งนะฮะ แล้วก็ผมทอง โอเค สายสอง สายสาม ไม่ก๊อตว่ะ อืม อืม นับปะ ซามัส เทนจินฮัง เหมือนจะไม่น่าได้แล้วผมว่านะอย่างเงี้ย พิกโกโล โอเค นี่มันตัวจากภาค ชาโดว์ดราก้อนซากานี่เอง หมดแล้วเนาะ ไม่มีจริงๆว่ะ โอเค แสดงว่ามันตีนี้น่าจะเกลือแล้วล่ะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ เป็นโกคูบูตัวนี้ตัวเก่ากึกเลย แล้วก็ไคโอเคนโกคู แสดงว่ามันการันตี เอ เอส อาร์ สองตัวในมันติที่สามมาสิ ที่มันลดราคาเพชรอะใช่ไหม ตรงนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อย่างน้อยคือผมได้ปลดเส้นทางตัวละครเพิ่มจากการเปิดกาชานี้ เปิดไปสามรอบได้ปลดเส้นทางมาตั้งหลายตัวเหมือนกันนะ อันนี้ก็ถือว่าดี รอ อี ซี เอ ในอนาคตนะครับ ไอ้สองตัวเนี้ย สองตัวที่ผมได้มาจากกาชาครั้งเนี้ย จากการเปิดรอบเนี้ยคือได้ อี ซี เอ หมดเลยนะครับ ทั้งไคโอเคนโกคูเขียวกับโกคูบูฟ้าเนี่ยนะ อนาคตได้ อี ซี เอ หมดเลย ถือว่าดีนะครับนะ แต่ว่ามันไม่ได้โกเจต้าสิ <laughs> นะ แล้วแพ็คอันนี้มันกี่บาทวะ แพ็คอันนี้มัน เอ่อ ไม่ได้การันตีใช่ไหม น่าจะใช่แหละ เจ็ดตั๋ว เสียดายจังเลยนะ คุ้มค่าอยู่นะฮะ นะ ในที่สุดก็คือฮังเทนได้ปลดทางสักที โอ้โห กว่าจะได้มา นี่คือได้ตัวแรกของเกมเลยนะ ผมได้มาครั้งแรกคือได้มาจากการใช้เพชรแดง ไอเหรียญแดงแรกไง เออ นะ อันนี้คือได้เป็น แอล อาร์ จากกาชาครั้งแรกเลย ตรงนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวผมขอเวลาไปฟาร์มเพชรเพิ่มให้มันครบอีก multi นึงแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมาเปิดกันใหม่ในคลิปนี้ เดี๋ยวผมขอเวลาไปฟาร์มเพิ่มก่อนนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวมาเจอกัน โอเค งั้นก็ รอสักครู่นะฮะ เอาละมาครับ หลังจากที่ผมไปทำการฟาร์มเพชรมา <laughs> จากด่าน Ultimate Cat เลยนะ ไปฟาร์มมาเล่นมาจนจบเลย มา multi สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ได้มาเพิ่ม ยี่สิบเอ็ด เม็ดนะฮะ สติ๊กเกอร์อะไรพร้อมเพียง มา เอาละ รอบสุดท้ายต้องมีของดีโผล่มาแล้ววะจริงๆนะ Gogeta สี่ my boy my boy จงโผล่ออกมาซะ ผมขออัญเชิญเจ้า Gogeta สี่ ไป <laughs> มา ผมว่ามารอบเนี้ยจริงนะ โอ้โห มาก็บ้าแล้วอย่างนี้ โอ้ <laughs> ไม่น่ามาแล้วว่ะไอ้ห่าเอ้ย แอนิเมชันไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห ฟาร์มตั้งนานแล้วเนี่ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย แสดงว่าดวงผมหมดแล้วแหละผมว่านะ ดวงผมไม่น่ารอดแล้วแหละ คงจะมีได้แค่นี้นะ เออ สรุปก็คือ multi นี่เกลือนะฮะ การันตีตัวอะไรเนี่ย การันตีคือตัวอะไร โอ้โห นี่ก็เลย การันตีมันตัวละครซ้ำอีก โอ้โห แม่งหนักจริง ห้าสิบเม็ดที่เราฟาร์มมาแบบ อย่างยาวนานแม่งเรียบร้อยครับผม เกลือแดกครับผม โอ้โห กูนั่งกุมหัวเลย เฮ้ย แต่ก็โอเคแหละนะ มันก็ยังถือว่าเราได้ฮังเทนะปวดทางถือว่าดีไปแล้วแหละ ตรงนี้นะครับ งั้นก็ขอ แลก เลยแล้วกันนะ โอ้เสียดาย Gogeta สี่ไม่ออกว่ะ รอบิกาชาหน้าอีกยาวไกลอ่ะกว่าจะถึงอ่ะ เออ ไม่เอ้ย ไม่ออกจริงอ่ะ เปิดไปสี่รอบใช่ไหมผม สี่รอบได้สี่ multi นะฮะ เกลือไปสาม เกลือไปสาม multi มาครับ แล้วก็ได้เวลาแรกนะครับ ได้เวลาแรกโกฮังอัลติเมทเข้าสู่ดีหลักของเรานะครับนะ ไหนๆก็เป็นตู้ธรรมดาแล้วก็แลกเลยแล้วกัน เพราะว่า กว่าจะวนมาก็อีกยาวอ่ะผมว่านะ กว่าจะวนมากว่าจะถึงนะตรงนี้ อืม นะครับ ก็เรียบร้อยฮังอัลติเมท มาแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครเปิดได้ตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยมาได้นะครับนะว่าเกลือหรือไม่เกลือยังไงก็บอกกันมาได้นี่ผมฟาร์มปุ๋ยไว้รอแล้วนะ ปุ๋ยโคตรเยอะ อัพเข้าไป นะครับงั้นก็โอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ ฮู้